ภาพนี้ชื่อภาพ Over the Wave ของศิลปินชาวญี่ปุ่นเซซุโกะ มัตสุชิมะ ถ้าดูดีๆเนี่ยภาพนี้ไม่ได้วาดบนกระดาษ แล้วก็ไม่ได้ใช้การระบายสีใดๆเลยนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการเย็บก็คือการเอาผ้าผืนเล็กๆเนี่ยมาเย็บกันเป็นผ้าผืนใหญ่ การเย็บผ้าเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ในทุกวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องมีการเย็บผ้าทั้งนั้น เพราะว่าการเย็บผ้าเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วในการทำให้หนังสัตว์ผืนเล็กๆเนี่ยกลายเป็นผ้าผืนใหญ่ แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีวัฒนธรรมการเย็บผ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเกราะของซามูไรในอดีตเนี่ยก็เกิดจากการเย็บเหมือนกันนะภาพนี้เนี่ย Over the Wave เนี่ยตัวศิลปินเนี่ยคุณเซซุโกะ มัตสุชิมะเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อรำลึกให้กับคนที่อุทิศตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อผู้ประสบภัยสึนามิฟุกุชิมะนะครับในปี 2011 ก็เป็นการเย็บผ้าเนี่ยเป็นประกายแสงจากประภาคารเนี่ยส่องให้เห็นความหวังของคนที่ยังมีชีวิตรอดมาได้ ตอนนี้ผมมีหนังสือเล่มใหม่ วางแผงตามร้านหนังสือทั่วไปแล้ว หรือว่าสามารถสั่งจากเพจสำนักพิมพ์ยิปซีก็ได้นะครับ ลองไปหาดูได้ ประวัติศาสตร์งานศิลปะผ่านท้องฟ้าและก้อนเมฆโดยภาณุไตรเวชขอบคุณครับ